สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะ คันว่ามื้อนี้คือวันที่ 3 ละมื้อนี้ เช้าวันที่ 3 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปู่มีของดีจากสำนักหนึ่งฝากมาให้เด้อพี่น้องเด้อ บอกว่าปู่เอาออกอากาศให้แน่ว่าซั่น ชื่อก็ตั้งชื่อสำนักเพิ่นก็ว่าเซียนนาดีแหละพี่น้อง เพิ่นให้ลาวพัฒนามาเด้ เพิ่นว่าลาวพัฒนานี่เอาออกให้แน่เด้อปู่ว่าซั่น เพิ่นเลยส่งมา เพิ่นว่าเพิ่นโทรฮู้จักกันนั่นละว่าคันมีช่องทางใดดีๆก็ส่งมาเด้อ เพิ่นก็เลยโทรมาว่าเอาออกให้อากาศให้แน่เด้อ ลาวพัฒนาว่าซั่น ผมก็มันจะเริ่มทำ มันจะเริ่มคิดค้นว่าซั่น ลาวเป็นคนคิดค้นในของรัฐบาลอยู่ กำลังเริ่มคิดค้น กำลังเปิดการคิดค้นกันอยู่เดี๋ยวนี้ ลาวว่าลาวเริ่มแล้ว เริ่มทำ ว่าหาเทียมันเข้าเอาไปให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแน่เด้อปู่ว่าซั่น คิดค้นใหม่ๆอยู่ว่าซั่น ได้เก่งได้ดังปานใดดอก มาแต่เริ่มคิดค้นคำนวณ ลาวพัฒนา คันเข้าก็สิเอาส่งให้ตลอดละปู่ว่าซั่น ฮอดมื้อมาก็สิส่ง เพิ่นก็บ่หลายโตเด้พี่น้อง มีหกคู่หนึ่ง เพิ่นบ่หลายเด้ เพิ่นส่งมาให้ว่าให้ปู่เอาออกให้แน่ ตั้งชื่อเพิ่นว่าของเซียนนาดีเนาะพี่น้องเนาะ 3 พฤษภา 66 เพิ่นก็ให้ว่าเอาออกโลดปู่ สิส่งให้ดอกว่าซั่น ฮอดวันใดลาวพัฒนาออกก็สิส่งไปดอกว่าซั่น ก็เลยว่าเอามา เอามา กันนั่น มันก็แม่นบ่แม่นก็อยู่กับการคำนวณเนาะ พี่น้องเอฟซีเนาะ การคำนวณ หาเทียเพิ่นมาแม่น เพิ่นกะคำนวณอยู่ เลขใหญ่เลขไทยเพิ่นก็คำนวณอยู่ตลอด เลขรัฐบาล เพิ่นก็ได้กับเขาอยู่ ก็ธรรมดามีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยว่าลองลาวพัฒนา แต่ก่อนเพิ่นก็เอาตั้งแต่เลขไทยเลขใหญ่ เพิ่นคำนวณเอง คำนวณเอง หาเอง หาลอตเตอรี่เอง หน้าเลขไทย เพิ่นมาเลึงมาแกนกันก็เลยลองเฮ็ดลาวพัฒนา เบิ่งดู บอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดให้แน่ พอได้เพิ่มกันกับของปู่น่ะนะ ของปู่ก็มีสำนักเดียวเนาะ แต่ของปู่เอง ของปู่ขุนเอง บาดนี้ก็เลยเพิ่นเลยว่า เอา ผมสิเฮ็ดให้ดอกปู่ จัดให้เด้อว่าซั่น เพิ่มมาอีกสำนักหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่แน่ทางหน้าไปอาจสิมีเพิ่มมาอีกเนาะ สำนักเซียนนาดีมาแล้ว บาดนี้กะ เพิ่นก็ให้เลขเคียงมาเด้อพี่น้องเด้อ เลขเคียงบนล่างมา กะสิ เลขเคียงบนล่างบ่กี่ตัวดอก เลขเพิ่นบ่หลายดิ เลขเคียงบนล่างก็มี เลขวินนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นจับมาบ่มักกะ จับเอาเอง คือปู่บอกนั่นละ คือสุเทียนั่นละ บนล่างเลขเคียงเพิ่นก็มี 0 1 2 5 นี่เลขเคียงเพิ่นเด้อนี่ สี่ตัวหนึ่งบ่หลาย จับออกมาแล้วก็มีหกคู่พี่น้อง บ่หลายเด้ของเพิ่น เบิ่งเนาะ เข้ามาใหม่ จากเซียนมาใหม่ สำนักใหม่ สำนักใหม่ เลขวิ่งเพิ่นกะ วิ่ง เพิ่นคำนวณรัฐบาลแม่นซะดิ แม่นอยู่นี่พี่น้อง เข้ามาใหม่ก็มี เลขวิ่งกะ 0 กับ 5 พี่น้อง วิ่ง 0 5 รูดเด้อพี่น้องเด้อ รูด 0 5 รูด วิ่งรูด 0 รูด 5 รูด 0 รูด 5 จับคู่ให้ บ่เห็นนะพี่น้องเนาะ เอาไว้ไกลเลยก็บ่เห็น จับคู่ จับคู่ก็ 0 1 05 05 11 11 15 ถ้าเคียงถ้าใกล้ยังได้กะ รอบต่อไปปู่ก็สิติดตามให้เนาะ FC เนาะ 15 21 25 เพิ่นก็ให้มาแต่สองโตดอก สามโต สี่โตเนี่ยปู่จัดให้เองเด้อ จัดเข้าไป เอามาจับ สูตรสามโตของปู่เข้าไป สามโต สี่โตเข้าไป เอามาจับใส่หลัก จับใส่หลักร้อย ตัวเด่นของเพิ่นก็มาจับใส่หลักร้อย เอาตัวเด่นของเพิ่นมาจับใส่หลักร้อยกะ สามตัวก็มี 205 205 215 215 กับสี่ สี่โตก็มี 1 2 0 5 1205 0 2 1 5 สามตัวสี่ตัว เพิ่นจัดมาแต่สองตัวพี่น้อง แต่หังเฮ็ดให้เพิ่นมา เลยเอามาจับสามตัว เพิ่นก็ว่าจับเอาโลดสามตัว ตัวเด่นตัวนั้นเพิ่นก็ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหกคู่พี่น้อง บ่หลายเด้อ บนล่างเด้อ มีหกคู่ เลขเคียงเพิ่นก็มี เลขเคียงเลขตั้งหลักเพิ่นก็มีเลขวินเพิ่นก็มี 01 25 4 โตพี่น้อง ถ้าปู่จับใจให้บ่มักกะจับเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นของมาใหม่ของลาวพัฒนาของเซียนนาดีเพิ่นส่งมาเพิ่นว่าลองเอาออกเบิ่งว่าซั่นเที่ยแรกเทียบประเดิมอาจสิเป็นตัวแตกตัวเก่งก็บ่จักแล้วมันเพราะว่ามันมากับของปู่คูณสุดหนึ่งอยู่เพิ่นมาเอารัฐบาลนำมันละเพิ่นเลยว่าผมเอารัฐบาลนำปู่ไปแล้วผมสิให้เลขลาวปู่เด้อชื่อช่องเพิ่นกะมีนี่เพิ่นเฮ็ดช่องอยู่เฮ็ด YouTube อยู่ช่องเห็น YouTube เพิ่นเข้าอยู่เด้มื้อนี้มื้อวันที่2ลูกพ่อแม่ธรณีเด้อลูกพ่อแม่ธรณีพารวยชื่อช่องเพิ่นบอกโปรโมทช่องให้เพิ่นเพิ่นมาใหม่ๆลูกพ่อแม่ธรณีพารวยไผเข้าไปเบิ่งของเพิ่นก็ได้เด้อเลขเพิ่นเข้าอยู่มื้อนี้เข้า3โตอยู่แต่ว่าเข้าโตโตดพี่น้องอันนี้ก็ <coughs> อาจจะเอารัฐบาลแลกเปลี่ยนกับเพิ่นก็บ่จักดอกแต่เพิ่นให้ลาวมาก่อนเพิ่นก็ทำคลิปอยู่คือกันทำ YouTube อยู่คือกันลูกพ่อแม่ธรณีพารวยนั่นละชื่อช่องเพิ่นอันนี้เลขเคียงก็มี01 25เนาะพี่น้องเนาะจับคู่ก็01 05 11ก็เลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็15 21 25 6คู่พี่น้องบนล่างเด้อเลข3ตัวก็มี205 215 4ตัวก็1205 0215กลับกันแหละพี่น้องเลข4ตัวหมุนหมุนกันกลับไปกลับมาเนาะกะตัวเคียงตัวเด่นกะตัวเด่นเพิ่นกะเน้นให้มา2คู่เด้อพี่น้องเด้อเน้นมาเน้นกลมมาเลยคือใส่สุด3ตัวนี่ละ15กับ05นี่ละเพิ่นส่งมาก็เอามาฝากพี่ฝากน้องบางเทียเข้าบางเทียได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาก็ติดตามกันไว้ละ สามตัว สี่ตัว มื้อนี้ก็ฮู้จักดอกพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ก็ฮู้แล้วว่าเป็นจังใด เข้าบ่เข้าเนาะ มื้อนี้ก็ฮู้จักดอก ผู้เอามาฝากต่อ ผู้เอาบุคคลนี่แหละเอามาฝากต่อช่องที่ให้พี่น้องเห็นก็คือช่องของปู่ขุน 16 พารวย 16 พารวย พารวย รวย Channel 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 พารวย Channel แล้วก็ตาขุนพารวย สองช่องพี่น้องของปู่ขุน ตาขุนพารวย ขุนพารวย ตาขุนพารวย ทิ้งเบอร์โทรไว้ของปู่ขุน ผู้ใดหาเทียมี ผู้ใดมีของดีๆ ก็โทรมาบอกเด้อ สิเอาลงให้ ของดีๆ เด็ดๆ นะ ถ้าสิเบิ่งตัวดีตัวเด็ดก็ให้เบิ่งในช่องยูทูบของปู่นี่ล่ะ คันมีดีมีเด็ดที่จังโทรมาถามมาบอก ส่งมา สิเอาออกให้ 063 091 7758 นี่ตัวกลับของปู่ขุน เลขเบอร์โทร <laughs> เขียนอยู่ซุมื้อ ออกมาเลยไหม เบอร์โทรไหม 019 ไหม เป็นตัวโต๊ดเลยพี่น้อง เบอร์โทรเอง ข้ามไปเอง แต่ว่าก็เข้าอยู่ดอกของปู่ขุน เข้า 19 อยู่ ให้ล่างมันออกบน บ่เป็นหยัง ถือว่าเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของรัฐบาล เอา เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ของใหม่มาใหม่ เปิดศักราชใหม่ รอบใหม่ของวันที่ 3 เลย เปิดเลย พี่น้องเอฟซี เอามาฝากพี่น้องเอฟซีเนาะ ของแอดมินท่านหนึ่งให้มา ให้ตั้งชื่อว่าเซียนนาดีนั่นละ เอาให้มา ชื่อแอดมินเพิ่น ช่องแอดมินเพิ่นกะ ลูกเจ้าแม่ธรณีพารวย เพิ่นก็เป็นแอดมินคือกันกับปู่ขุนนี่ละ เพิ่นเลยให้เลขละ เพิ่นมาเอารัฐบาลไป เพิ่นก็เลยให้ลาวมา ติดตามได้ตลอดละ เป็นติดตามกับเพิ่นตลอด ถ้าเข้าบ่เข้าก็เบิ่งกันตาม มันเป็นหวยคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ คันเข้าคันติดก็จั่งว่ากันไป บ่ติดก็ว่ากันไปคือเก่านั่นละ ส่งให้คือเก่านั่นละ ส่งมากะปล่อยให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งเลขจากเซียนนาดี ลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง 3 พฤษภา 66 เลขวิ่งกะ 0 กับ 5 รูด 0 รูด 5 เลขตั้งหลักกะมี 01 25 บ่หลายพี่น้อง จับคู่กะ 01 05 11 15 21 25 สามตัวก็มี 205 215 สี่ตัวก็ 1205 0215 กลับกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาฝาก เอาให้พี่น้องมาฝากมาต้อน เป็นของมาใหม่ๆ เข้ามาใหม่ อาจสิแตก อาจสิเป็นตัวดังตัวเด่นก็ว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้อง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องทุกคนทุกคนโชคดี โชคๆ หมานๆ กันเด้อ มื้อแลงเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อแลง โชคหมานกันทุกคน ของปู่ขุนก็ปล่อยออกไปแล้ว ชุดของปู่ขุน ลาวพัฒนา อันนี้ของเอฟซีเพิ่น แอดมินเพิ่นดอกส่งมาให้ เซียนเพิ่นส่งให้ เซียนนาดีส่งให้ มื้อนี้กะเป็นจั่งใดกะเบิ่งกันมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ 2 ทุ่มครึ่ง โชคดีโชคๆ หมานๆ กันเด้อ ลาวพัฒนาทุกผู้ทุกคน ไผเข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ โชคดีกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี